แล้วก็บุคคลทั้งสี่ท่านมาสอนงานที่บ้านเลยคุณนิติโรจน์และคุณพรวิรามเสจรุกุลชัยและคุณจรงศักดิ์เกนาภูมิและคุณอัชราธิตาเทระครับ ครับก็ ผมเองก็สองคนเนี่ยเป็นคนที่ดิ้นรน สู้ชีวิตตลอดมาก็ผมเองเนี่ย ถือว่าค้นหามาตลอดเวลาแต่ถามว่าค้นหามาแต่ผมก็ไม่ไม่ได้เจอสิ่งที่ดีๆแบบนี้ถามว่าวันวันนี้เป็นวันแม่ ผมเองเมื่อวานได้ไปไปไปกราบแม่ก็รู้สึกมันเปลี่ยนแปลงกว่าจากที่ผมเคยทำงานประจำมาผมไม่มีโอกาสที่ เอาเงินไปให้แม่หรืออะไรเงี้ย สิ่งที่ดีๆมันก็ไม่เคยเจอเพราะผมเองเนี่ยทำงานประจำถามว่าจบแค่ป สี่ ป ห้าเนี่ยผมจบป ห้าแล้วก็ท่านนั้นจบป สี่เนี่ยเงินเดือนก็แค่ แปดพัน กว่าบาทแล้วก็ท่านนั้นก็ได้แค่ หกพัน กว่าบาทเนี่ยโอกาสที่เราจะให้แม่สบายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะ เงินมันน้อยมากเลยเพราะลูกเราก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ เราเองเราก็ต้องกินใช้ไปตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดผมเองเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้เจอธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ย โอกาสที่ผมจะมีชีวิตที่ดีแบบนี้มันคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนเลย ผมมาทำธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยทำให้ผม มีรายได้ จากที่ใช้ชีวิตกับธุรกิจเนี่ยที่ผมเข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องกันเนี่ย ก็จากที่ผมเองเนี่ยจัดเวลา ที่จะมาเรียนรู้อย่างวันนี้เป็นวันแม่แต่เมื่อวานนี้ผมก็ไปหาแม่กันแล้วไปไหว้แม่ก่อนคือเราต้องจัดเวลาให้มันเหมาะสมที่เราจะทำธุรกิจอะไรที่เราจะไปต่อได้ตรงนี้ก็ผมเองเนี่ย จากที่ผมทำแรกๆเนี่ยจากเดือนแรกผมก็ได้แค่พันสามแล้วก็มาสี่พันแล้วมาก็ห้าพันแล้วก็มาหมื่นห้าหมื่นเจ็ด ขึ้นไปเรื่อยๆจากพอทำสักระยะหนึ่งก็เดือนแรกทำได้แปดเดือนได้ห้าหมื่นก็ออกรถวีออสป้ายแดงคันหนึ่งครับ แล้วก็ทำได้ยี่สิบเดือนได้สี่แสนก็ออกแคมรี่ป้ายแดงอีกหนึ่งคันครับ แล้วก็ทำทำมาสองปีก็หกเดือนก็ปลูกบ้านอีกสองล้านกว่าแล้วก็ทำมาสามปีก็หนึ่งเดือนก็ออกเบนซ์อีคลาสสองห้าศูนย์อีกหนึ่งคันครับ ครับแล้วก็ผมยังได้ใช้ชีวิตจากที่เกิดผมทำงานประจำในท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยผมสองคนเนี่ยไม่ต้องท่องเที่ยวแน่เลยเพราะทำงานเช้าต่อบ่ายบ่ายต่อดึกดึกต่อเช้าผมใช้เวลามากกว่า กว่าคนอื่นบางครั้งเนี่ยผมใช้เวลากันสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเลยเพราะสวนกันอยู่กับเข้าโรงงานนี่แหละ ไม่ค่อยเจอหน้ากันเพราะผมเองเนี่ย ต้องหาเงินให้มากที่สุด สองคนนะผมก็เลยต้อง เลยไม่มีเวลาให้กับตัวเองและตอนนี้ผมเองเนี่ยได้มีเวลาจากที่เราเคยทำงานหนักขึ้นแต่ตอนนี้เราเริ่มทำงานเบาลง เรามีเงินพอเรามีเงินมากพอเนี่ยถามว่าเราก็ใช้เวลาให้ ให้มันเหมาะสมมาจากที่เราเคยเนี่ย ทำงานวันละสิบหกชั่วโมงเราก็มาใช้ทำงานแค่แปดชั่วโมง มันเหลือน้อยมากเลยนะถ้าเกิดชีวิตเราถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงแล้วอะตรงนี้ผมก็ คือว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จแล้วผมก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยให้เข้าใจว่าธุรกิจเอ็นสตาร์ทำไมวันนี้คุณหมอถึงต้องจัดวันแม่หรือว่าอะไรเนี่ยบางคนรู้สึกว่าเขาต้องไปอยู่กับแม่ วันนี้ต้องอยู่กับแม่แต่บางทีมันแค่เป็นว่ารู้สึกว่าเราวันนี้วันแม่เราก็ตามเขาคอยตามเขาว่าเราต้องไปอยู่กับแม่นะ แต่เราเองเนี่ยเราอาจจะไม่มีอะไรสิ่งดีๆที่ไปมอบให้แม่มากกว่านั้นเลยอย่างคุณธนสิทธิ์เมื่อกี้เนี่ยท่านได้เอาเงินมอบให้คุณแม่เนี่ย เป็นหลายแสนอย่างเงี้ยถามว่าแม่ก็ต้องมีความสุข ผมเองเนี่ยจากที่ผมไม่เคยให้แม่ผมก็ต้องหาเงินที่ไปให้แม่แล้วแม่ก็ต้องมีความสุขก็เดี๋ยวจะให้ฟังคุณทัตธัญวรัตน์ ว่าเราเนี่ยดำเนินชีวิตมาแบบไหนครับ
ค่ะเขาบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถเลือกวิถีชีวิตที่เราต้องการได้ทัศนทัจกรสวัสดีค่ะ ค่ะก็อดีตคือเขาบอกว่าที่อย่างธนสิทธิ์พูดว่าความจนไม่มีในหมู่คนขยันน่ะเขาบอกว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยแต่เราเนี่ยในความรู้สึกเราสองคนเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะรวยแต่หวังว่าให้ชีวิตดีขึ้นทำงานทำไร่ทำไร่เราก็คิดว่ามันได้เป็นปีก็พาครอบครัวมาทำงานประจำเพื่อจะได้เงินเดือนพอเงินเดือนเนี่ยเราคิดว่ามันเงินเดือนมันน่าจะดีขึ้นแต่มันก็ดีสำหรับเราคือเป็นหนี้หนึ่งแสนบาทจากการทำไร่พอเป็นหนี้หมดก็ พอเป็นหนี้ก็เก็บเงินจากการทำงานโรงงานก็ใช้หนี้หมดหนึ่งแสนก็เก็บเงินอีกก้อนหนึ่งก็ออกรถกระบะมือสองเพื่อจะเอาของจากนครสวรรค์เอาถ่านบ้างมะพร้าวบ้างมาขายที่สระบุรีแล้วก็เอาของสระบุรีไปขายที่นครสวรรค์อย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเงินได้อีกอีกก้อนหนึ่งก็คือซื้อรถกระบะซื้อรถกระบะขายของด้วยเรารู้สึกว่าชาตินี้เรามีเงินเก็บขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วใช้หนี้หมดเราก็คิดว่านอนตายตาหลับ แต่เนื่องเราก็ขยันอย่างต่อเนื่องเราก็ทำงานโดยที่ว่าเราไม่ได้บ่นเลยทำงานประจำด้วยขายของด้วยทำโอทีด้วยเราก็สามารถเก็บเงินได้อีกก้อนหนึ่งเราก็อยากมีบ้านเพราะลูกเริ่มโตขึ้นก็อยากมีบ้านให้ลูกบ้านในฝันก็คือบ้านชั้นเดียว คือหลังหนึ่งก็ก็เก็บเงินได้อีกสองแสนซื้อที่ปลูกบ้านซื้อที่ปลูกบ้านอยากให้ลูกอ่ะมีบ้านเป็นของตัวเองมีบ้านของตัวเองเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็เก็บเงินได้อีกก้อนหนึ่งพอลูกโตขึ้นแม่ก็เริ่มแก่ลงเราก็รู้สึกว่าเราก็ให้ไปบ้านละห้าร้อยบาทลูกก็เริ่มเรียนหนังสือโตขึ้นเราก็เริ่มเป็นหนี้เป็นหนี้หนักขึ้นรู้สึกว่าเราจะทำอะไรดีก็ทำน้ำเสารถเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำโอทีเช้ายันเที่ยงคืนออกกะเที่ยงคืนก็ปั่นน้ำเสารถเจ็ดโมงเช้าก็หิ้วน้ำขายแต่ละแผนกตอนเที่ยงไปรับกางเกงยีนข้าวสารบ้างหมวกอบไอ้น้ำที่หนีบผมไฟฟ้าเอามาขายตอนเที่ยงสามโมงเย็นกินข้าวเที่ยงตอนสามโมงเย็นเอาหน้าใส่ตู้ล็อกเกอร์แอบก็กินเรารู้สึกว่าเราทำงานเพื่อต้องการเงินเพื่อต้องการเงินแต่เรามาจุดคิดว่าวันนี้เราเอากำลังทำทำแต่เมื่อไหร่เราจะหยุดทำแล้วเมื่อไหร่เราจะมีกำลังทำขนาดนี้เราจะมีกำลังทำขนาดไหน เพราะนั้นเรารู้สึกเราเหนื่อยเหลือเกินกับงานประจำ คุณสงกรานต์ก็มาเจอเราเห็นสองคนขยันขนาดนี้บอกถ้าทำเครือข่ายสามารถรวยมากเลย เรารู้สึกเรามีความหวังกับเครือข่ายเหลือเกินบอกหัวหน้าหนูต้องทำอะไรบ้างบอกหนูมาเลยหัวหน้าบอกสงกรานต์อยู่อีกแผนกหนึ่งเรียนอยู่แผนกหนึ่งคุณสงกรานต์ก็บอกว่าทำเครือข่ายแล้วรวยเรารู้สึกว่าอยากทำบอกหัวหน้าบอกหนูมาเลยหนูต้องทำอะไรบ้างเพราะเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสงกรานต์บอกหลินก็ทำตามคุณสงกรานต์บอกหนึ่งถึงสิบซื้อของสมัครไม่เสียตังค์อีกตัวหนึ่งก็ทำมาแปดเดือนมีรายได้มา หกพัน บาท รู้สึกว่าคงไม่ใช่เราเพราะเราจบแค่ป สี่ เขาอาจจะทำมาได้แต่เราคงทำไม่ได้หรอกก็เลิกก็มาหันมาทำน้ำเสารถเพิ่มมากกว่าเดิมก็ซื้อตู้แช่ซื้อเครื่องสลัดกาดซื้อหมด สามสี่หมื่นบาทลงทุนใหม่อีกรอบหนึ่งก็ หันมาทำงานประจำด้วยทำโอทีด้วยทำน้ำด้วยทำตามสูตรคุณสงกรานต์ก็ไม่ละความพยายามก็มาเจอเอ็มตา บอกว่าเอ็มตาเนี่ยธุรกิจไม่ต้องขายของและสุดยอดมากเป็นของคนไทยคุณสงกรานต์มาหาลินตั้งแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยมาด้วยความตื่นเต้นเองเข้ากะดึกจะออกแปดโมงคุณสงกรานต์ก็เล่าเรื่องราวเอ็มตาแต่วันนั้นเรารู้สึกแบบหมั่นไส้สุดๆอะ บอกหัวหน้าบริษัทที่แล้วหัวหน้าก็บอกว่าสุดยอดสุดยอดบริษัทนี้ก็สุดยอดสุดยอดสุดยอดอีกแล้ว คือเรารู้สึกหูอื้อเราก็ไม่ฟังคุณสงกรานต์ก็กลับแผนกอยู่ได้สองวันก็เอาคุณนิติโรธกับคุณจรุงศักดิ์มาคุยเราก็ไม่สนใจเพราะว่าคิดว่าเครือข่ายคงเหมือนกันต้องขายของเราไม่มีเวลาเพราะเวลาเราต้องขายของในโรงงานทำโอทีให้โรงงานด้วยทำงานประจำด้วยแต่คนที่เห็นโอกาสบอกว่าคนนี้ปกติแกพูดอะไรนะแกก็ไม่เข้าใจหรอกต้องพูดหลายๆรอบหลายๆรอบแกถึงจะเข้าใจ แต่วันนั้นก็พูดเรื่องราวเอ็มตาแกดันฉลาดว่าจะรวยได้ แกก็บอกว่าแกสมัครไปเถอะเขาจะได้กลับแกได้นอนแกออกกลับมาสมัครไปเถอะเรารู้สึกโอ้โหยาอะไรช่วยตั้งยี่สิบโรคบอกแกบ้าไปแล้วก็ไม่ต้องมีหมอไม่ต้องมีโรงพยาบาลไปสิแกอย่าเชื่อ คือตะกิดว่าไม่ต้องไม่ต้องเชื่อไอเราฉลาดสุดแล้ว คือเราก็ไม่เชื่อแต่แกก็มีความพยายามอยากทำเพราะว่าหาแค่สองสายงานเราไม่เก่งแล้วอาจจะเจอคนเก่งเข้ามาในองค์กรแกก็แบบคิดขนาดนั้นเลยนะ เราก็บอกไม่เอาไม่เอาแกก็ดึงมือเข้าไปในครัวแกซื้อหวยตั้งเยอะตั้งแยะฉันยังไม่ว่ากันเลยสามร้อยแกตายได้ไง คือก็บอกคนจนชอบเล่นหวยแล้วก็คือมีความหวังอยู่สองงวดงวดที่หนึ่งกับงวดที่สิบหก แกก็ดึงมือไปในครัวก็พูดก็เราก็ตัดความคันสมัครสามร้อยก็ไม่ซื้อของใช้แต่คุณโจก็กลับไปคุณโจก็โทรเช้าโทรเย็นให้เราซื้อของใช้เรารู้สึกว่าโทรมาบ่อยก็เกรงใจก็เปิดแคตตาล็อกดูถามว่าเงินเดือน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกับน้ำมันรำข้าวเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะคือมันไม่ได้แพงธรรมดาแต่มันโคตรแพงอ่ะ เรารู้สึกว่าโหจะไปขายใครคงขายไม่ได้ก็เก็บไว้เหมือนเดิมคุณโจก็โทรเช้าโทรเย็นพี่ใจต้องซื้อของใช้นะพี่เพราะเราไม่ได้ขายของถ้าไม่ซื้อของใช้เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองเนี่ยเราไม่สามารถบอกต่อได้ เราก็จ้าจ้าก็ไปเปิดแคตตาล็อกดูถ้าโจผ่านมาเมื่อไหร่ก็ยาสีฟันพี่สักหลอดแล้วกัน คิดว่าคุณโจคงไม่มาง่ายแล้วอยู่ชลบุรีไปสระบุรียาสีฟันหลอดเดียวฮะ วันรุ่งขึ้นสามโมงคุณโจจอดอยู่หน้าบ้านทะเลยายาสีฟันไม่หนึ่งหลอด แล้วใส่ค่ะ เอาปลายยาสีฟันมาให้ใช้ก็เก็บของเก่าไว้ก็ลองใช้ก็คือสามวันรู้สึกว่าฟันมันลื่นแล้วก็ไม่มีน้ำลายเหม็นบูดแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยปากไม่เปรี้ยวก็ตื่นเต้นก็ไปบีบแจกเพื่อนสิบสองวันนะขายได้ห้าสิบเอ็ดหลอด